สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางมาตามคำขอนะคะ เอฟ ซี ขอมาว่าอยากให้ทำนายดวงของท่านทนายสมเกียรติหน่อยว่าหากท่านนะคะสมมติว่าหวยมาออกที่ลุงพลจริงๆเนี่ยท่านทนายสมเกียรติเนี่ยจะช่วยลุงพลได้ไหมดูลักษณะทนายแล้วโงเห้งดีเหมือนซื่อสัตย์เหมือนเปาบุญจิ้นเลยชอบอ่ะลองทำนายตาม เอฟ ซี ขอมาแล้วนะคะแล้วก็จะทำนายดวงคนที่ อ่ะแจ้งความลุงพลนะคะว่าดวงเขามีสิทธิ์จะติดคุกติดตารางไหมก็ดูกันในคลิปนี้ก่อนอื่นนะคะนางจะขอพูดว่าจริงๆแล้วคดีนี้นะคะเราจะไม่ได้ตัดทิ้งว่าน้องเดินไปเสียชีวิตเองนะคะเพราะเจ้าหน้าที่หรือว่าอ่าก็เคยออกมาพูดแล้วโดยเฉพาะแพทย์หมอนะคะบอกว่าน้องมีร่องรอยการเดินแล้วมีรอยขูดเขียวของใบหญ้ามีลักษณะเป็นไปได้สูงเหมือนกันมิฉะนั้นอันนี้เราก็จะไม่ตัดทิ้งนะคะเราจะไม่ตัดทิ้งทุกอย่างเลยมันมีสงสัยได้หลายสาเหตุหลายอย่างหลายอย่างเลยแล้วก็มีคนบอกว่าเป็นอ่าอุบัติเหตุหรือไม่มีคนไม่ได้เจตนาไหม อ่ะนางเคยถามมาแล้วนะคะว่าน้องอาจเดินมาเสียชีวิตเองนะคะในไพ่แล้วก็นะคะอุบัติเหตุนะคะมันก็เป็นไปได้อันนี้ก็ไม่ตัดทิ้งหรือนะคะพวกสีเทานะคะพวกค้าของเถื่อนอะไรเราก็ไม่ได้ตัดทิ้งแต่ถ้าสมมุติวันใดวันหนึ่งลุงนะคะมาหวยออกที่ลุงท่านทนายสมเกียรติเนี่ยจะช่วยลุงได้ไหมเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการพี่นุ้ยนะคะมาถาม ถามว่าถามหลายเรื่องก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะพี่นุ้ยถามถึงทนายสมเกียรติด้วยแล้วก็ถามถึงคนที่ อ่ะแจ้งจับลุงนั่นแหละว่าเขาอ่ะดวงชะตาเขาเองอ่ะจะโดนจับไหมก็เลยเอาคลิปมาให้ดูนะคะการเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถให้เจ้าหน้าที่นะคะมาเชื่อเราแล้วไปตามจับผู้ร้ายได้จริงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ
จะมาช่วยลุงพล ข้อหาอะไรก็ได้กรณีไหนก็ได้ที่ลุงพลโดนคดีเนี่ยทนายสมเกียรติมาช่วยเนี่ยถ้าผ่านขอให้เป็นสีแดง แต่ถ้าไม่ช่วยมาไม่มาช่วยแล้วไม่ผ่านเนี่ยขอให้เป็นสีดำ
หากทนายสมเกียรตินะคะมาช่วยลุงพลนะคะถ้ามาช่วยลุงพลแล้วผ่านสำลิดผลได้ผลจริงขอให้ออกมาเป็นสีแดงแต่มาช่วยแล้วก็ไม่ผ่านไม่สำลิดผลสีดำแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ ทนายสมเกียรตินะคะถ้ามาช่วยแล้วผ่าน สีแดงไม่ผ่านสีดำ
แดง
แดง
มีดำอยู่สี่นอกนั้นแดงหมดเลย
โอ้
โดน
ผ่าน
มาด้วยใจ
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 มาด้วยใจผ่าน
มาด้วยใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย
โอ้โห ชนะสิ หากทนายสมเกียรตินะคะทำเกี่ยวไม่ว่าคดีอะไรนะคะ ลุงจะผ่านได้แล้วก็ทนายสมเกียรติมาด้วยใจนะคะแล้วก็ จะผ่านได้ด้วยดีด้วยทนายสมเกียรตินะคะ
แล้วแกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยในตัว
เนี่ยก้าวแดงเลยต่อให้มีอุปสรรคนะคะอุปสรรค สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแต่สุดท้ายด้วยความดีของผู้ชายคนนี้นะคะแกมีความดีนะคะหกแดงหมายถึงผู้ชายคนนี้ดีเหมือนกันนะคะห้าแดงหกแดงเป็นผู้ชายที่ดีนะคะแล้วก็เก้าแดงเป็นบุญนะใช่ค่ะเป็นบุญกุศลหากแกทำแล้วจะสำลิดผลจะผ่านจะชนะ นะต่อให้ลุงโดนจับไปก็จะชนะเนี่ยถ้าผู้ชายคนนี้มาช่วยแล้วมาด้วยใจด้วยเห็นไหม
ใช่
อืม เก้าแดง
สาธุสาธุ
อืม ดีอ่ะวันนี้มานี่ตรงประเด็นทุกอันเลยเนาะ ตรงประเด็นทุกอันเลยอ่ะ ทนายสมเกียรติมาถูกทางอ่ะ อืม สุดยอดเลย
เอาเราปิดวิดีโอก่อนเดี๋ยวพี่จะถามเรื่องทนายสมเกียรติที่อยากจะคุย
ถามพี่จะถามว่า ลุงนะ
พี่นุ้ยจะถามว่าถ้าลุงพล จะโดนจับใน ข้อข้อหาทำร้ายน้องชมพู่ขอให้ไพ่ออกมาเป็นสีดำ แต่ถ้าลุงพล จะโดนข้อหาโดนจับ ที่ทะแนะมาฟ้องเนี่ยขอให้ออกมาเป็นสีแดง
อ่ะนะเดี๋ยว เดี๋ยวนางขอสลับไพ่ใหม่นะคะสลับไพ่ใหม่ก่อนเด้อ อ่ะ ฟังเสียงเอาไม่ต้องถ่ายภาพหรอก อีกรอบ ดังๆเลยดังๆ
พี่นุ้ยจะถามว่า ถ้าลุงพล จะโดนจับเนี่ย ข้อหาของน้องชมพู่เนี่ยขอให้ออกมาเป็นสีดำแต่ถ้าลุงพลจะโดนจับข้อหาที่ทะแนะมาฟ้องลุงทุกๆคดีเนี่ยขอให้ออกมาเป็นสีแดง
ถ้าลุงพลจะจับคดีโดนจับด้วยคดีน้องชมพู่นะคะเด็กหญิงอรวรรณลุงศีรษะเสียชีวิตเนี่ยสีดำเลยแต่ถ้านะคะจะโดนจับในคดีที่นะคะ ป่าสงวนสารพัดเอ่ยที่ นายธเนพูดอยู่เนี่ยนะคะขอให้ออกมาเป็นสีแดงแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ ดูว่าสีอะไรนะคะ สีอะไรพี่นุ้ย
แดง
แดง
โดนทะแนะเล่น
โดนจับเพราะทะแนะเล่นใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ใช่คดีชมพู่
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวนางพาดูนะคะว่า
หัวใจมาเลยอ่ะ
โอ้โห โดนจับเพราะทะแนะเล่นค่ะ ไม่ใช่คดีชมพู่นะคะ แต่เป็นคดีทะแนะเล่นค่ะ เออ จับแล้วก็ไปหลุดกันในนะคะ สู้กันไม่ผิดเราก็หลุดอยู่ดีแล้วเนาะ จับไม่จับก็เอาไปแล้วเนี่ย โรงพักไม่รู้กี่รอบแล้ว โอ้ยเนาะ นี่ค่ะนะคะ อันนี้คือผู้ถามนะ ตัวแทนพี่นุ้ยนะคะ อันนี้คือจะโดนจับเพราะทะแนะเล่นค่ะ โอ้ยทะแนะเอ้ยของเวรกรรมเนาะ จะไปเล่นเขาอะไรนักหนาเด้นะคะเนาะ นะ เพราะทะแนะเล่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยมาจับเนาะ ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์เอาด้วยคาถาสารพัดเลย อ่า
พี่อยากถามว่าทะแนะจะโดนจับซะเองไหม
อ่ะ นะ เดี๋ยวนะคะว่าทะแนะจะโดนจับเองไหมนะคะ หากโดนจับพี่กำหนดสีมาเลย
ถ้าทะแนะโดนจับมีคนฟ้องคดีอะไรของทะแนะที่เขาฟ้องฟ้องกันอยู่ถ้าทะแนะแพ้เนี่ยขอให้ออกมาเป็นสีดำแต่ถ้าทะแนะไม่โดนจับออกมาเป็นสีแดง
อ่ะ หากนะคะ นางก็จะอธิษฐานชื่อเขาในใจนะคะ หาก หากนะคะ จะโดนจับขอให้ออกมาเป็นสี
ดำ
ดำ หากเขาไม่โดนจับสีแดงนะคะ แม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ เขาจะโดนจับเองไหม ในคดีต่างๆ คดีอะไรก็ช่างนะคะ ตัวเขาเองที่โดนแจ้งไว้อยู่ หากเขาจะโดนจับเองด้วย อ่ะ ดู สีดำ หากไม่โดนสีแดง สองสี
ดำดำแดงแดง
อะไร
มีผู้หญิงช่วย
มีอะไรชนะ
มีหกชนะหกดำ
หกดำ ชนะสี
หกดำก็คือโดนจับ
โดนจับ อ่ะ มาดูว่าแต้มอันไหนจะชนะ โอ้ โดนจับนะคะ โดนจับ ผู้หญิงนี่แหละฟ้องเขาอ่ะพี่
จริงอ่ะ
เออ จะโดนจับข้อข้อหาที่มีผู้หญิงฟ้องนั่นแหละ มีผู้หญิงฟ้องไหม หากผู้หญิงฟ้องเขา หรือนะคะ เขาจะโดนจับค่ะ นะคะ หากผู้หญิงฟ้องเขานะคะ เขาจะโดนจับมีไหมที่ผู้หญิงฟ้องอยู่มีไหม ที่เขาฟ้องกันอยู่
มีผู้หญิงฟ้องเขาอยู่นะ
เขาจะโดนนะคะเขาจะโดนค่ะ เนี่ยเขาจะโดนจับเองด้วยนะคะตัวเขานะคะจะเป็นวัวพันหลักนะคะจะมีผู้หญิงนะคะ ฟ้องเขาเองด้วยบอกแล้วให้พูดดีๆเพราะๆเด้อหากพูดไม่เพราะตัวเองจะโดนเองเพราะว่าโอกาสนะคะ โอกาสโดนจับนะคะชนะกันเฉียดฉิวนะคะเพียงหนึ่งแต้มแต่สุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีนะคะเพราะหกดำชนะสีแดง หกดำชนะสีแดงแล้วก็มีผู้หญิงมาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ ไปหมิ่นอะไรผู้หญิงไว้หรือเปล่า
แล้วถ้าสมมุติว่า
สำหรับคลิปนี้นะคะนางก็อยากจะบอกว่าใครคือทะแนะนางก็ไม่รู้นะคะเพราะพี่นุ้ยพาเรียกว่าทะแนะคือใครนางยังงงๆอยู่เพราะนางไม่เคยเรียกว่าใครทะแนะสักทีอ่ะก็คิดดูกันเองนะคะว่าใครเนาะไปถามพี่นุ้ยเอาเด้อเพราะนางไม่รู้จริงๆ <laughs> พี่นุ้ยพาเรียกว่าท่านแนะนะคะท่านทะแนะเนาะอ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ทำนายออกมานะคะว่าลุงพลนะคะจะโดนนะคะในข้อหาอยู่ถ้าหากมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลหรือ ไปนะคะตำรวจมาหามาเรียกตัวไปก็เกี่ยวกับคดีท่านทะแนะฟ้องนะคะส่วนคดีน้องชมพู่นะคะลุงจะหลุดพ้นนะคะจะไม่โดนนะคะจะไม่โดนเนาะในคลิปนี้และก็สรุปว่าท่านทะแนะนะคะจะโดนข้อหาเองนะคะจะมีเกณฑ์ติดคุกติดตาราง มีภาพผู้หญิงติดขึ้นมาน่าจะเป็นนะคะในภาพผู้หญิงฟ้องร้องด้วยนะคะมีไปหมิ่นประมาทผู้หญิงใครอะไรไว้หรือเปล่านะคะระวังด้วยนะคะท่านนะคะแต่เราไม่รู้ว่าคือใครนะคะเพราะพี่นุ้ยพาเรียกว่าทะแนะนะคะท่านทะแนะคือใครก็หากรู้ตัวว่าเป็นใครเป็นตัวเองก็ระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะเพราะมีเกณฑ์ผู้หญิงฟ้องร้องแล้วถึงแม้ว่าจะคะแนนเฉียดฉิวแต่สุดท้ายคุณจะแพ้และติดคุกติดตารางนะคะส่วนทนายสมเกียรตินะคะเจ๋งดีมากค่ะหากมาทำคดีช่วยลุงพลจะยอดเยี่ยมค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบนะคะก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจนางด้วยนะคะก็ยังย้ำเสมอการเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะขอบคุณมากๆขอให้ เอฟ ซี ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ